สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ สร้างสรรค์มาเพื่อชาวลัคนาราศีเมษค่ะประจำเดือนนะคะ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าดวงชะตานะคะ แต่ละคนจะเป็นเช่นไรนะคะ จะมีอะไรมาเล็งมาทำมุมกับดวงชะตานะคะ จะโยกจะเล็งจะมาทับจะให้คุณเช่นไรนะคะ การดูดวงการเปิดไพ่ยิปซีไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าหากอยากจะดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า นะคะ มาสเตอร์ฟ้า เจ็ดแปดเก้า ค่ะครู ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำเทียนนะคะ สืบชะตานะคะ เทียนสืบชะตาลดเคราะห์นะคะ แล้วก็เสริมบารมีนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ลดราคาจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ ต่อหนึ่งดวงชะตาค่ะนะคะ เอาไปจุดให้เฮงๆปังๆกันค่ะนะคะ เรามาดูลัคนาราศีเมษกันไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้านะจ๊ะเนาะ ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดส่วนตัวก็นะคะ ทักส่วนตัวมาเลยจ้านะจ๊ะ ตนุกระดุมพระ สหัชชาพันธุ บุตตะอริ ปัตตนิมรณะ สุภะ กัมมราภวินาศนะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ น่าจะคุ้นชินกับ การอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนาะเพราะว่าทับตัวมาหกปีแล้วนะคะมฤตยูเป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นลูกกลมๆนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ จะเกิดสิ่งดีสิ่งร้ายนะคะ บอกไม่ได้เลยจริงๆนะคะ แต่มฤตยูนะคะจะให้ผลอย่างไรนะคะ ต้องอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะคะ ถ้าอยากจะดูส่วนตัวทักมาเลยค่ะนะคะ Judgment นะคะ เป็นไพ่วิบากกรรมค่ะนะคะ บอกได้เลยคนที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ วิบากกรรมทำตั้งแต่อดีตชาติเป็นเช่นไรส่งผลให้เกิดมานะคะทำให้ดวงชะตาที่เอามาวางในดวงจักรนั้นนะคะ สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นคนลักษณะเช่นไร ดาวใดเสวยอายุนะคะ แล้วก็ดาวอาชีพเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวทักมาเลยค่ะนะคะ กระดุมพักการเงินจะได้เงินนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ หรือคนต่างถิ่นแดนไกลค่ะนะคะ พัน กระดุกกระดุมภาษาชะพันธุนะคะสหัชชะนะคะ จะมีคนที่แบบ เข้ามาสมัครสมานสามัคคีกับเรานะคะ เป็นลักษณะของเพื่อนเก่าบริวารเก่านะคะ คนที่เคยพบปะพูดคุยนะคะ การเงินการทองพอมีมาค่ะนะคะแต่ระวังปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังค่ะนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ คนรักคู่ครองช่วงนี้นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะนะคะ เขาจะแบบใส่ใจดูแลเรามากขึ้นนะคะ ลูกเต้าบริวารนะคะ น่าจะสร้างความมั่นคงให้กับ เอ่อคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดราศีเมษพอสมควรนะคะ อุปสรรคปัญหาของคนราศีเมษตอนนี้คือเรื่องอะไร ความขยันไม่คงที่ค่ะนะคะ คนเก่งไม่สำคัญ คนขยันซีน่ากลัวนะคะ บอกได้เลยคนเรานะคะ ถ้าหากขยันนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ การขยันในที่นี้ความขยันของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ใช้ skill ในการทำงานนะคะ ก็ไปหาวิชาการมาใส่ตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอยากให้ใส่ใจเรื่องสุขภาพค่ะ ได้ High Priestess นะคะ สุขภาพสำคัญที่สุดค่ะนะคะ ถ้าสุขภาพไม่ดีซะแล้วนะคะ เราไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยค่ะนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ บทสรุปออกมาดีงามมากๆเลยค่ะนะคะ การงานการเงินความรักค่อนข้างที่จะออกมาในแนวทางที่ดีขึ้นนะคะอดทนอีกนิดเดียวค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ รอให้มฤตยูย้ายวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบห้านะคะ ดวงก็จะดีขึ้นไอ้ความหนักๆทั้งหลายมันก็จะเบาขึ้น แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดาวผู้ช่วยของแต่ละท่านนะคะ ซึ่งไม่เหมือนกันค่ะนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักมานะคะสำหรับวันนี้ขอทำนายไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ